อ้าวล่ะครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby C H อีกเช่นเคยครับวันนี้อยู่ในเกม Garena Free Fire Yahoo วันนี้เราก็มาในชุดบักหลามวาซาดนี่บักหลามเนี่ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเหมือนจะเห็นคนไว้ อันน่ออันแน่นั่นนั่นนั่นมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันถึงยิงปั๊บปูยังไงจังหวะนี้ปาดออกไปหรือเปล่าเฮ้ยมันยืนยืนให้ยังนี่เกือบเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกเอาดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ซัดไปอีกโอ้โหเจ็บคักอยู่วะซ่านไปแล้วจังหวะนี้แลนคุลุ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 นไอ้มันซูมูซูมูมึงซูมูมึงซูเป็นอย่างเรียบร้อยดาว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 จังหวะนี้ยังไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวบักคาข้างหลังกับสีดาวเดี๋ยวบักอันนี้มันจะตายแล้วไปไหนแล้วโอ้ยไปพุ่นแล้วจังหวะนี้โดดลงไปแล้วโอ้โหแลนมาท่านทางหัวมึงเอ้ยตามมาผมจังหวะนี้เอายืนพันยาครับผมมึงยืนที่อย่างโอ้โห ยิงเขาสิบหกครับผมเพราะว่าเลือดมันมียี่สิบยิงเข้าสิบหกเรียบร้อยแตก ดาวอีกเออเออบักได้ยิงกูอุ้ยใจเย็นๆเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับผมอ้าว มันซุบกันแล้วตอนนั้นโอ้ยเรียกว่าได้คิวจ่อยหาขวมึง นี่มีบ่บ่มีคนเอาวะสงสัยเพื่อนจะ วิ่งไปนำหมดแล้วเราน่าจะไม่ได้คิวแล้วครับผมจังหวะนี้เอาเพื่อนดาวครับผมจังหวะนี้ยังไงอีกตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเรียบร้อยโรงเรียนเก๊กครับผม อย่างนี้ตัวเดียวหนึ่งห้าขวบ ไม่เป็นไรครับผม มาเกมสองเนาะ เราก็เอา เอ็ม พี ห้า มาแล้วจังหวะนี้จุกูจุกูอะเจ้า เอาบะมูเอาบะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเฮ้าไป เอ้ยเอ้ยบ่เหรียญน้ำเฮาเลยว่ะอุตส่าห์หยอกมันไปไปฮ่อ มาสามสองหนึ่งไป โก้ บ่ไปอีกเทียล่ะเออไป คุณลุนคุณลุนมาแล้วจังหวะนี้ครับผม อยู่ไหนเอ่ยมีตัวขึ้นมาไหม หันขวาไปเห็นคนหรือเปล่าเอ้ยบ่มีบ่มีเฮ้ยเอ๊ะผู้ใดผ่านหน้ากล้องผ่านหน้ากล้องให้ยังเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ขอสามก่อนขอสามก่อนขอสามอุ้ยบักใดบักยืนที่ยังอุ้ยเต็มโตเต็มโตเรียบร้อย ขี่แตกเลยทีเดียวครับผมอัดตัวไปดีเอ้ยจังหวะนี้ยังไงอยู่ไหนครับผมอยู่ไหนนออยู่ไหนนอมันอยู่ไหนวะเฮ้ย บ่เห็นมีเลยครับผมจังหวะนี้ปั๊บโจ้โก้โก้เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไอ้บอเก็บของเอ้ยมันอยู่ขวามันอยู่ขวาจังหวะนี้ยังไงมันอยู่ไหนเฮ้ยปุ๊บปุ๊บอุ้ยมันแลนไปแล้วแลนไปแล้วโอ้โห ไปแล้วจังหวะนี้แลนไปแล้วโอ้ยโอ้ยมันคือแลนผ่านเร็วเดี๋ยววะเฮ้ยไปพูดแล้วโอ้ยกูแลนมาติดหน้าหัวเออ <laughs> ค่าเออกดวิ่งไม่ติดนี่ขอซ้ำทิ้งว่าเดี๋ยวมันอยู่ใส่ว่าวังหันเคยปุ้งปังปุ้งปังอยู่นี่วะ อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ หาบ่พอเอ้ยอยู่พุ่นเอ้ยยิงกันแล้วยังไงจังหวะนี้โดดออกมาเรียบร้อยครับผมลาดหมู ลาดงูได้ครับผมจังหวะนี้ เป็นไงล่ะ มา สองศูนย์พูนสวัสดิ์ครับผมจังหวะนี้อ๋อสองศูนย์ละจีสัว ไวเกิน <laughs> มาแล้วก็ซื้อลูกซองสองนัดแล้วก็เกาะสองเน่ แล้วก็ไปกันต่อเลยครับผมจังหวะนี้โอ้ยรู้สึกว่าอยากยิงคนว่ะอยากยิงคนว่ะนี่เป็นไงครับมีใครได้หรือยังชุดไอ้บักหัวหลามนี่เออผมสุ่มไปประมาณสิบสิบใบเนาะเออกดตึงตึงโอ้ยสุดยอดได้เลยครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยจะมาเก้าเก้าเก้าไปพูดแล้วไปพูดแล้วยิ่งบ่ทันครับผมจังหวะนี้ยังไง มีตัวขวาไหมเอ้ยไม่มีว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยืนยืนยืนมันสิไปเห็นอย่างอู้เจ็บเจ็บอย่าโอ้ดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ขอซ้ำอู้เปิดโร่ซ้ำในจังหวะนี้ยังไงแตกโอ้แตกแล้วเรียบร้อยแตกสองผมจังหวะนี้โดดเข้าไปอย่างรวดเร็วและรวดไวครับผมจังหวะนี้แลนมาแล้วคุณลุนคุณลุนคุณลุนมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยจะมาเก้าตึงตึงโอ้บ่แตกครับผมโอ้ยลบลบลบล็อกซ้ายล็อกขวาหลบก่อนครับผมโดดหลอก เรียบร้อยครับผมแตกไปมึงจังหวะนี้เหลืออีกตัวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ไงโอ้โหล็อกตัวล้มแตกไป อ้าวแล้วจังหวะนี้มันอยู่หลังไอวอจังหวะปักไอวอเข้าไปกระโดดยิงหรือเปล่ามันโดดยิงจริงๆด้วยว่ะแล้วยังไงเปิดโอ้โหมันปักไอวอมันเล่นเป็นครับผมจังหวะนี้ยืนเน็ตหยังล่ะครับเรียบร้อย ยกอ่ะยกเงี้ยยกเงี้ยยกเงี้ย <laughs> เจอโยกหน้าไปทีหนึ่งครับผมจังหวะนี้โอ้ สามศูนย์แล้วเหรอโอ้โหมันก็ไวโพดจะเรียกอยู่สามศูนย์เนี่ยพระจัน มาเราก็ซื้อก่อนซื้อของซุปบับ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 เป็นไง การซื้อของแบบ pro player ครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับผมนี่ แล้วก็จะไปกันต่อครับผมเกมสุดท้ายแล้วโอ้โหทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะท่านผู้ชมอืมนี่ไปเฮ้าจังหวะนี้ยังไงเราก็วิ่งมาแลนมาแลนมาคุลุนคุลุนจับเอ๊ะโอ้ยมันมีตัววิ่งโอ้โหมันหลบไปว่ะท่านผู้ชมมันหลบซ้ายหลบขวาแต่หือเดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาของวะนี่หลบเข้ามาแล้วปั๊บมีตัวมีตัวมันยืนว่าเรียบร้อยหัวหลุดครับผมหัวหลุดกันเลยทีเดียวขอซ้ำไปเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไงออกมาอีกหรือเปล่าจะเจ้ากู้บ่ออกมาวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขอดูข้างหลังก่อนมีใครมาหรือเปล่าอุ๊ยนันเดว่าแล้วได้ยินเสียงเท้าผมจุกเก้าจุกเก้าวันนั้นเดแลนพานมึงจิไปแดนพานตั้งไอ้บอโอ้โหจังหวะนี้กระโดดมาโดดปาดเรียบร้อยครับผมดาวไปครับผมจังหวะเอ้ยคือจูกดีแท้นี่จูกไปจูกมาจูกซ้ายจูกขวาครับผมจังหวะนี้มันอยู่ไหนเฮ้ยแปลงร่างมันแปลงร่างมันแปลงเฮ้ยเจ็บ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 เรียบร้อย แตกครับผม เบิร์ดดีกันเลยทีเดียวเจอเออเป็นไงล่ะโอ้โห บักหลามนี่ทำไมมันโหดร้ายจังเลยบักหลาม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  <coughs> เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม มี อะไรจะพูดคุยด้วยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะฮะโอ้ถ้าตอบอยู่ถ้าตอบอยู่นี่วาซานอ่า เป็นไงโอ้โหยิงไปตั้งสิบเอ็ดคิวนะ damage สามสามสามสองโอ้สามพันสามร้อยสามสิบสอง damage วาซานอ๋อนี่มันตัวแบกจริงๆนะเนี่ยอื้อหือ <laughs> มา เราก็ไปลองอีกสักเกมหนึ่งนะผมอ่า เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ วันนี้เราก็จะ ไปแบบ ลุยเดี่ยวนะเออมันจังได้ยิ่งแบบมั่นๆเนี่ยนะเพราะว่าเราแบบชอบโชว์พาวประสัน ชอบโชว์พาวเราก็เลยมาคนเดียวเดียวเดียวนี่ครับผมเอ้ยมาเจอผู้สาวเนาะโอ้ โหเจ้าผู้สาวกับผู้บ่าวว่าแต่งตัวเสียสีดำนะผมเออ เออสำหรับเกมนี้ก็มีเสียงปืนนะเพราะว่าผมปิดไมค์เล่นนะครับผมอ่าแต่ว่ามันจะทำให้การได้ยินเสียงของผมมันลดลงเนาะอืมแต่ผมก็ลองอัดดูเผื่อมันจะได้นะครับผมเออแต่ถ้าจะให้จริงๆมันก็ต้องเปิดไมค์เล่นนั่นแหละมันถึงจะได้ยินชัดเนาะเออมาจังหวะนี้ยังไงมาไงกระปูกระปูกู้อยู่ใส่ละอุ้ยอุ้ยมันแลนมาแลนมายังไงมันแลนมายิงอุ้ยโดนเข้าไปสามเม็ดสามเม็ดเรียบร้อยครับผมปัก ปักโลปักโลอืมมันยิงเสียเพื่อนปะล่ะแสดงว่าไอ้นี่มันเล่นเป็นนะเนี่ย มันเล่นเป็นนะเอ้ยโลหายโลหายโลหายอืมแตกมึงแตกจังหวะนี้กระโดดไปฟาดครับผมเรียบร้อยเข้าหัวเข้าหัวดาวหนึ่งกันเลยทีเดียวครับผมขอซ้ำก่อนขอซ้ำก่อนเออเรียบร้อยอ่ะฮืออ่ะฮือแตกไปจังหวะนี้ยังไงโอ้โหมันเซิงหมู่เรามันขาหมูเฮาอยู่ยังไงจังหวะนี้มันอยู่ไหนปาดไปจังหวะนี้เข้าหัวไปหนึ่งร้อยสี่กันเลยทีเดียวเชียวครับผมจังหวะนี้ยืนทำอะไรเรียบร้อยดาวไปหนึ่งปาดไปอีกดาวสองครับผมเรียบร้อยกูดาวครับผมจังหวะนี้ยังไงเพื่อนเพื่อนยังไงวัยรุ่น เอฟ เอฟ ครับผมเล่น เอ็ม ห้าร้อย จะงัดหัวได้หรือเปล่าโดดไปโดดมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้โหเรียบร้อยแตกว่าแตกโอ้โห เกือบมันตายครับผมเลียดกลัวมันเหลือแบบติงแหม <laughs> ติงหมา โอ้ยนิดน้อยหนึ่งจำขี้เล็บนี่สิตายบ่ตายผมยังไงจังหวะนี้โดนสาดไปครับผมโดนสาดสาดยังไงกลัวแมงตายคักๆนี่เรียบร้อยกลัวแล้ว <laughs> วัยรุ่น เอฟ เอฟ วัยรุ่นยิงหัว <laughs> บ่ตายจักเทื่อครับผมย้อนยิงบ่ถือนะมันไม่ได้ยิงง่ายๆได้ล็อกซ้ายล็อกขวาไปมันก็ยิงไม่โดนแล้วเด้เออมา ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็มาแก้แค้นในเกมที่สองกันเพราะว่าเราได้ฆ่าไปตั้งหนึ่งตัวนะครับผมเออหรือสองตัวนี่แหละอืมเราก็ได้ เอ่อ เงินมาซื้อปืนอยู่นะอืมมามาเราก็ได้ พี ห้า เอ็ม พี ห้า กับ เอ่อไอวอหนึ่ง ลุกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเอออุ้ยมันจะพูนนะเนี่ยมันเปิดโรเออมันเปิดตัวเปิดใจว่ะเฮ้ยมันเปิดก่อนเลยจังหวะนี้ยิงอะไรก็ไม่รู้ครับผมหรือทำปืนลั่นก็ไม่รู้ผมจังหวะนี้เราก็จะยืนดูก่อนเจ้ากูอยู่ใส่ละเอ้ยมันไม่โผล่มาว่ะแล้วก็เข้ามาผมเนียนเนียนเนียนเอาดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้เพื่อนเปิดดาวหนึ่งแล้วก็ไปโชว์กู้แลนมาแลนไปแลนมาเด้อยู่ไหนวะเอ้ยมันบ่มีบ่มีไปแล้วจังหวะนี้เอ้ยมันอยู่ใส่วะเงียบเงียบเงียบว้ายหาขวบมันอยู่ในนี้ตอนนี้โอ้โหบักคานั่นแหละนี้เอายืนทำไมล่ะเพื่อนมายิงกูเฮ็ดหยังเรียบร้อยครับไปหวันนี่มันยิงไอเฮ็ดหยังน้องเรียบร้อยแต่ครับผมโดนเชิงโดนเชิงลอยหลังตียังไงเอายืนเออเออเรียบร้อยเออเดี๋ยวมึงไปหวันครับผมจังหวะนี้อุ้ยเจ็บแล้วแต่ว่าซ้ำทิ้งก่อนเพราะว่าเพื่อนอยู่ตรงนั้นยังไงก็ย่ายยิงครับผมเพราะว่ามันตั้งบอกสองตัวสามตัวพวกนั้นลุ่มตัวเดียวเนาะว่าตายจากเสียวางได้เลยเว้ย <laughs> ว่าตายกับข้างเหลืองเลยตัว <laughs> เงือดไหลครับผมอ้ามา วันนี้ เราก็หนึ่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนี่เกมนี้เราก็ จะ ไปเอาคืนมันนะครับผมนี่บักลามสิไปเอาคืนในบัตรเดนะเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลืมซื้อของเอาซื้อของกัน ซื้ออะไรดีเนี่ยโอ้ยพอดีรวยจัดรวยจัดครับผมนี่ซื้อเกาะซื้อหมวกซื้อระเบิดครับผมเอ๊ะไอ้บวกครบ มาครับผมจังหวะนี้เราก็วิ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรวดไวครับผมเพื่อที่จะไม่ได้เสียจังหวะนะผมจะได้มายึดจุดและจะได้ยิงหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ชักปืนออกมาโอ้จะบูโก้โอ้ย บ่มี บ่มีโอ้ยนั่นได้เห็นตัวนึงโอ้ยโดนสองตัวเลยครับผมจังหวะนี้เจ็บมากๆเจ็บมากๆเลยขออ้อมมาฝั่งนี้ก่อนถ้าวิ่งไปข้างหน้าเดี๋ยวโดนยิงครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหมันวิ่งไปนู้นแล้วมันแลนไปน้ำมูแล้วโอ้ยโจโคดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้เพื่อนยิงไปจังหวะนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนจะเลือดลดเหลือน้อยนิดอันนี้น้อยเฮ้ยเหมือนมีตัวเขาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยครับผมมันร่อยเพื่อนเนาะมันร่อยเพื่อนแล้วอุ้ยยังไงอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงโอ้โหมันคือถือจะมึงคือถือแค่เรียบร้อย แต่ครับผมเบิร์ดเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้า เออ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  มา จบไปแล้วสองหนึ่งก็ผมเป็นไงล่ะ เราเอาคืนได้แล้วนี่เราก็จะนำแล้วนะทีเนี้ยเออเราจะนำนำหน้าหรือนำก้นก็ไม่รู้นะ <laughs> ห้าขวบมาเกมนี้เราก็ได้ลูกซองสองนัดนะครับหรือ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นี่นะนะ มามามามันอยู่ใส่ละเออเฮ้ยมันอยู่พุ่นอยู่พุ่นเอ๊ะแลนคุลุนคุลุนก็ล็อกก็เล็กล็อกไปอยู่ใส่โอ้โหมันอยู่ตรงนั้นครับท่านผู้ชมมันยิงอะไรก็ไม่รู้ปงปังปงปังยิงกับบ่ถือหาขวมึงจังหวะนี้ยังไงตัวซ้ายโอ้ยเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า <laughs> เจ็บจังเลยว่ายิงกับบ่ถือเอ๊ะยังไงโอ้โหมันรู้ดีว่าเราจะออกไปปาดมันครับผมมาแล้วก็จะปาระเบิดไปจังหวะนี้เปิงโอ้โหแม่งเอ้ยติด ติดคานครับผมจังหวะนี้โอ้โหเหมือนจะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังครับผมจังหวะนี้เราก็จะไปเอาตัวหลังก่อนยังไงอยู่ตรงไหนจุ๊บโก้เอออยู่ไหนอุ้ยนั่นเด็บักโอ้โหเรียบร้อยดาวผมจังหวะนี้หัวหลุดครับผม แล้วมันอยู่ตรงไหนละบันทีนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้เพื่อนก็ดาวนะตรงนี้เราก็จะไปดูก่อนว่าเพื่อนจะช่วยได้ไหมอู้มันแรงไปเพื่อนอู้น่าจะชุบได้นะครับผมจังหวะนี้ขอชุบก่อนละกันจ้ะมันด้วยตัวเดียวเอง เรียบร้อย สี่ต่อหนึ่งครับผมจังหวะนี้มันอยู่ตรงไหนครับอยู่นี่หรือเปล่าโอ้เรียบร้อย ชนะจ้อยเพราะว่าเพื่อนเอาไปรับประทานแล้ว บ่ได้กินอีกแล้ว โอ้ย เอ้ยว่าได้ยิงน้ำเขาอีกแล้วโอ้มัวแต่เป็นคนดีไงเออพอดีเราก็เป็นคนดีเกินนะครับอ่าเราก็จะซื้อไอวอลซะหน่อยปั๊บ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 นะครับผมอ่าเหตุผลที่ทิ้งไอวอลออกเพราะว่าเราจะได้ซื้อให้มันเป็นให้มันเยอะกว่าเดิมไงปกติจะตันสามใช่ป่ะถ้าเราทิ้งออกไปสักสองลูกมันก็จะได้สี่ลูกเนาะเออไปมามามา ไปเฮ้าไปมามามาเออ มันอยู่แสนี่เราก็ซื้อแฟตฟิชอ่าแฟตฟิชก็คือระเบิดแฟตที่ อ่าแช่แข็ง ถ้าปาแล้วมันจะเนืดเนืดวัดซานเอ้ยมันจะกู้นี่โอ้ยิงโดนห้าสิบสองสิบสองสิบสองโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บบักเตะละมันลอยกูเฮ้ยหรือเจ้าสิเอาละครับผมจังหวะนี้ยังไงเอ้ยเดี๋ยวมีคนมาอุ้ยอุ้ยเจ็บหรือสิเอาละครับอุ้ยสองนัดไม่ตายขอไปอีกนัดหนึ่งครับผมเรียบร้อยผมอุ้ยอุ้ยมันเอาแล้วมันแลนมาแล้วมันแลนมาแล้วไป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 คุลุคุลุโอ้ยมันยิงดาบมันยิงดาบสูหลบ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 ล็อกซ้ายล็อกขวาผมหาที่พันยาอุ้ย เหมือนมันจะเห็นเรานะมันมีอ่าตาทิพย์ตาทิพย์เห็นคนพันยาผมจังหวะนี้เดี๋ยวเราหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนครับผมจังหวะนี้พาดบักคานันหลบซ่องยิงกูกับตายไม่จะเอาไหนละเพื่อนอุ้ยเดี๋ยวขอหลบพันยาก่อนครับผมเออเอาไงเอาไงอุ้ยดาวไปหนึ่งครับผมเพื่อนยิงดาวไปอีกแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้ยไอแมวไม่มีหูยิงไปว่ะแมวไม่มีหูข้างในข้างในโอ้โหยิงก็ไม่โดนตะโกนแตกหนึ่งยังไงโอ้โหสองนัดกลับมาถึงนัดที่สามนัดที่สี่โอ้โหมันคือถึกแต่ว่าบักคานี่โอ้โหจังหวะนี้ยังไงมันอยู่แล้วมันโดดออกมาโดดออกมาอย่างโอ้ไปหุ่นเร็วจังหวะนี้เราก็จะปาดไปจังหวะโอ้ย ห้าขวบเอ้ยมึงจะโดดขึ้นมาอย่างเนาะโอ้เงือดไหล จะได้ยิงก็ไม่ได้ยิงเนาะโอ้ยนอนนอนมันอยู่ไหนเฮ้ยไอ้วอนั่นหรือเปล่าว่าขอยิงก่อนปั๊บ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 อืมปั๊บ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 อ๋อบ่แมนตัวนี้ บ่แมนตัวนี้สูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  อยู่ซื้อไหนเนาะอาเจ้าจุกู จุกู อยู่ไหนนะยิงกูสนอหัวหลุดสนอเอ้ยบ่เห็นวะ โดดข้ามไปจังหวะนี้เฮ้ยเหมือนมันจะเปิดตัวเปิดใจแล้วครับผมจังหวะนี้สูอย่าเฝ้าเดี๋ยวกูจัดการเองครับผมจังหวะนี้โลให้ตึ้มเรียบร้อย หัวหลุดกันเลยทีเดียวเฉียวกันครับผมโอ้ยแตก โอ้ยเป็นไงล่ะครับ หัวแตกหัวเพกันเลยทีเดียวครับผม เอาแล้วครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวชุดบักเอ่อสลาม สลาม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 ยังนี่ บักสลามขาวดิอืมเป็นไงล่ะโอ้ยชุดโคตรเท่โอ้โหโคตรโก้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาโชว์ความขี้กากแค่นี้แหละ <laughs> เอาละครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ถ้าเกิดคิดถึงกันก็ ฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์มานะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า
ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง